แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับศูนย์รวมรถยุโรปมือ สอง คุณภาพดีนะฮะ โฟร์ King Luxury ค่ะ วันนี้ครับเราอยู่กับคุณหยกนะคุณหยกสวัสดีครับนะโอัเคจากคลิปที่แล้วนะครับที่คุณหยกเองเนี่ยนะฮะไว้วางใจนะครับกับทางร้านโฟร์
สวัสดีคร บ ครับ
King เราเนี่ยรับนะฮะน้องสุดหล่อนะครับ
ครับ
สามสองศูนย์ ดี จี ที เอ็ม Sport ไปนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยถึงรถคันนี้นิดนึงเพราะว่าของเราเนี่ยรับ turn ด้วยคุณหยกครับตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะฮะตัวนี้
ตัวนี้เป็นรุ่นเบนซ์เอ่อเบนซ์วีโต้ครับ
ครับผม
ใช่เครื่องดีเซล
โอเค
แล้วทีนี้อือฮึ
อ่าเป็นดีเซลด้วยตอนนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับคุณหยกเห็นว่าไมล์ไม่เยอะเลย
อันนี้ไม่สามหมื่นแปดกิโล
คุณผู้ชมไมล์สามหมื่นแปด
ครับ
นะฮะยังสวยมากๆนะครับโอเคเหตุผลที่คุณหยกที่จะ turn คันนี้เป็นเพราะอะไรนะฮะ
เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์กับคนที่บ้านส่วนมากจะจอดจอดซะส่วนใหญ่แล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์ผมด้วยไปไปไหนไปไหนมันก็จะจอดรถลำบากลำบากแล้ว
อ่าฮะ อื ม อ่าฮะ อ่าเพราะคันค่อนข้างใหญ่เนอะ
เราก็ไม่ได้ ขับรถตู้เก่งด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าครับ อ่าโอเค
อ่าครับ
นะฮะท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีรถที่อยู่ที่บ้านนะฮะอาจจะไม่มาจอดทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ลองโทรกริ้งกลางหาเราได้นะครับเรายินดีนะฮะที่จะประเมินราคาถึงที่บ้านนะฮะประเมินราคาสูงด้วยนะครับสามารถ turn กับเราได้นะฮะในราคาพิเศษอย่างคุณหยกเองนะฮะที่ตัดสินใจนะฮะรับน้องนะฮะสามสองศูนย์ ดี จี ที เอ็ม Sport ไปวันนี้ก็นะฮะนำนะฮะรถตู้นะครับเบสนะคันนี้มา turn กับเราได้ราคาพิเศษด้วยอย่าลืมนะครับนึกถึงนะฮะรถสวยนะครับไมล์น้อยนะฮะคุณภาพดีติดต่อเรา โฟร์ King Luxury Car ได้นะฮะติดต่อเราได้ทุกช่องทางเช่นเดิมนะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเป็น ไอ จี นะครับเป็น YouTube หรือ TikTok นะฮะ search คำว่า โฟร์ King Luxury Car เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนะเป็นเบอร์ติดต่อนะครับแล้วช่องทางการติดต่อด้านล่างตรงนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ